ยุ่นน่ารักกวนพี่วายุผู้จัดการไม่ไหว ซีรีส์เรื่องใหม่จ่อบวงสรวงแล้วจะไม่เล่นได้เหรอ
เล่นอยู่เล่นอยู่
เออ งั้นขายหน่อยพี่จะไปคุยงานต่อละ
อุ๊ย
โอเคไปเลย
คุณภูษณุ คือแสบมาก
กูอยู่ต่อ กูอยู่ต่อจ้ะ กูอยู่ต่อเอาสิ
ทริปญี่ปุ่นของลุงแฮปปี้ทำงานกันเดี๋ยวหาว่าไม่ดูแลอีกทีนี้ตัวติดกันเชียวก็รักแหละจึงหยอกเล่นกันบ้างเป็นธรรมดาของผู้จัดการกับดาราคลิปนี้ไหนๆก็มาญี่ปุ่นแล้วพาลุงย้อนวัยเด็กสักหน่อย
ยุ่นทำมาฝั่งนี้
ยังไงซิฟังเลยยุ่นมีแซวต้นเรื่องเซรั่ม
สวัสดีตอนเช้าครับ หลังจากที่ผมให้ตัวนี้น้องต้นไปนะ ไม่ได้ให้หรอก เรียกว่าลืมแล้วเอาไปใช้ดีกว่า เขาก็ติดใจถามผมว่าซื้อที่ไหนใหญ่เลยนะ ตอนแรกผมคิดว่าเขาจะไม่ใช้สินะน้องต้น ก็สรุปว่าติดใจไปเลยนะ ตอนแรกเห็นบอกใช้แล้วแสบๆด้วย เขาก็ถามโทรมาถามผมว่ามี ผสมพวกน้ำหอมอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ย ผมก็ไปดูมันก็ไม่มีผสมนะ ชัวร์ 100% นะ ตัวนี้ไม่ผสมน้ำหอมเขาแรกเขาก็กลัวว่าพอแพ้หรือเปล่าอะไรเงี้ย ผมบอกไม่แพ้แน่นอน มันไม่ผสมน้ำหอมขนาดนั้น ผมก็เป็นคนแพ้ง่าย ถ้าผสมน้ำหอมเนี่ยผมคงรู้ไปแล้วเนาะ ก็เลย ให้ลิงก์ให้อะไรน้องต้นไปซื้อเลยนะจะได้ ไม่ต้องถามผมอีกนะ หรือว่าเดี๋ยวคงซื้อไปให้เขาเป็นเซอร์ไพรส์ซะหน่อย <laughs> ใช้ดีมากครับตัวนี้ผมใช้มาหลายเดือนละ
หลังจากเล่นบาสเสร็จการันตีของเขาดีจริงจากเต้าต้นอุ๊ยมีความลับอะไรนะจะเก็บไว้กับลุงแค่สองคนเหรอ
วันนี้เล่นบาสเสร็จนะครับทุกคนวันนี้ก็รีบกลับมา บำรุงผิวตัวเองเลยไม่งั้นก็ น่าจะหน้าแห้งครับผมเพราะตอนเล่นอยู่เนี่ยก็รู้สึกว่า ไม่ไหวแล้วต้องรีบกลับมาบำรุงแล้วครับ ก็ หลายคนก็ถามผมนะครับว่า จริงๆแล้วผมใช้น้ำตบยี่ห้ออะไรนะครับ จริงๆจะเก็บเป็นความลับกับพี่ยุ่นสองคนนะครับ แต่ว่าเอาวันนี้ไหนๆบอกก็ได้ เพราะคนถามมาเยอะนะครับ ตัวนี้เลยนี่ เห็นไหมครับ ใช้มาหลายวันแล้วครับผมก็ใช้ดีมากครับผม ผมต้องรีบบำรุงแล้ว ไม่งั้นเดี๋ยวหล่อไม่ทันพี่ยุ่นนะครับ วิธีใช้ก็คือถูแบบนี้นะครับ แล้วก็ ตบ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 แบบนี้นะครับผม ให้ได้ยินเสียงแปะแปะแปะนะครับผม ผมไปดูมาครับในซีรีส์เกาหลี บอกเลยครับหน้าของคุณจะ เด้งดึงเหมือนเสียงนี้แน่นอนนะครับผมก็ ไปจัดกันได้ครับ